นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ1,000พคำเกี่ยวกับรถถังซาเบ e สำหรับช่องออโต้บริวโดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่ายินดีต้อนรับตามที่คุณขอขีดขีดขีดยินดีต้อนรับสู่ออโต้บริววันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถถังที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร รถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างของกองทัพอังกฤษในยุคหลังสงครามเย็นรถถังเบารุ่นหนึ่งที่ถูกประยุกต์ใช้งานเพื่อความคล่องตัวและการรบระยะใกล้มันคือซ a บเรรถถังลาดประเวงที่เป็นผลผลิตจากการรวมกันของสองยานเกราะชื่อดัง fv 1 0 1 s c o r p i o n และ fv 7 2 1 Fox จนกลายเป็นซ a บเรที่เราจะพูดถึงในวันนี้ s a เบ e ไม่ใช่รถถังใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นจากศูนย์แต่มันคือการดัดแปลงรถถังเก่าให้สามารถใช้งานได้ในรูปแบบใหม่ด้วยการนำตัวถังของ FV101 Scorpion มารวมเข้ากับป้อมปืนของ FV721 ฟ o กซึ่งป้อมปืนของ f อกนั้นใช้ปืนขนาด30ม mm. ม RARDEN ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากในภารกิจต่อต้านยานเกราะเบาและภารกิจลาดประเวณ ในการออกแบบซาเบรนั้นทีมงานได้วางเป้าหมายให้รถถังคันนี้มีน้ำหนักเบาคล่องตัวและสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วในภูมิประเทศที่ยากลำบากตัวถังที่มาจากสกอร์เปียนทำจากอลูมิเนียมอันลอยซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่ยังคงแข็งแรงเพียงพอสำหรับภารกิจที่ต้องการความเร็วและความว่องไวซาเบเรมีน้ำหนักราว8ตันเท่านั้นซึ่งน้อยกว่ารถถังหลักทั่วไปหลายเท่าตัว ด้วยน้ำหนักนี้เองทำให้มันสามารถบรรทุกทางอากาศได้อย่างง่ายดายและเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศต่างๆเช่นป่าเขาเนินหินหรือพื้นที่น้ำขังได้อย่างคล่องแคล่วเครื่องยนต์ของซาเบรเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบจาก,กัวเจ60ที่มีกำลังประมาณ190แรงมา้าทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ทุรกันดาร นั่นหมายความว่ามันสามารถเข้าตีและถอนตัวได้รวดเร็วเหมาะกับภารกิจลาดตระเวนอย่างยิ่งในด้านอาวุธหลักซาเบรใช้ปืนใหญ่ขนาด30มิมแบบ RARDEN ที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดทำให้มันสามารถรับมือกับยานเกราะเบารถบรรทุกหรือแม้แต่เครื่องบินโจมตีต่ำบางประเภทได้นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมกันขนาด7.62มเมตร สำหรับการต่อต้านกำลังพลและเป้าหมายเบาอื่นๆอ,อ,อีกด้วยจุดเด่นอีกอย่างของซเบเรคือขนาดที่เล็กและเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบกว่าทำให้มันสามารถลอบเข้าใกล้ศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจจับง่ายๆในภารกิจที่ต้องการความลับและความรวดเร็วซเบเรถือว่าทำได้ดีมากแม้จะมีข้อดีหลายอย่างแต่ซเบรก็ไม่ได้ไร้ข้อจำกัดหนึ่งในข้อจำกัดสำคัญคือเรื่องของกรอบป้องกัน กรอบของมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อต้านกระสุนขนาดใหญ่หรือจรวดต่อต้านรถถังโดยสามารถป้องกันได้เพียงกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดเท่านั้นนั่นหมายความว่าหากถูกพบเห็นจากรถถังหลักหรืออาวุธหนักมันมีโอกาสเสียหายอย่างรุนแรงแต่ในแง่ยุทธวิธีซาเรไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เข้าโจมตีแนวหน้าแต่มันเป็นเหมือนตาและหูของกองทัพ ทำหน้าที่ค้นหาเป้าหมายตรวจสอบเส้นทางและรายงานข้อมูลให้กับหน่วยหลักโดยคุณสมบัติเหล่านี้ซาเบรเป็นส่วนสำคัญในโครงสร้างของกองกำลังลาดกระเวณของกองทัพอังกฤษในช่วงปลายยุค90จนถึงต้นยุค2,000ในช่วงเวลาหนึ่งซาเบรถูกใช้งานจริงในการฝึกซ้อมและปฏิบัติภารกิจจริงในหลายพื้นที่ทั่วโลกโดยเฉพาะในภูมิภาคยุโรปตะวันออกและตะวันออกกลาง ก่อนที่ในปี2004กองทัพอังกฤษจะตัดสินใจถอนซาเเรออกจากประจำการเพื่อหลีกทางให้กับรถถังลาดประเวนรุ่นใหม่ๆที่มีเทคโนโลยีทันสมัยมากกว่าแม้จะไม่ได้รับการกล่าวถึงมากเท่ารถถังหลักรุ่นใหญ่ๆอย่างชอนเลนเจอร์หรือ l e โอพาดแต่ซา b เรก็เป็นหนึ่งในรถถังที่มีความสําคัญอย่างเงียบๆในระบบการรบของอังกฤษมันถูกออกแบบมาเพื่อเติมเต็มภารกิจเฉพาะทาง ซึ่งรถถังหนักไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแอลมันก็ทำได้ดีมากในหน้าที่ของตัวเองซาเบยยังเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมรถถังและพิพิธภัณฑ์ทางทหารหลายแห่งทั่วโลกเพราะเป็นหนึ่งในตัวอย่างขององค์การผสมผสานเทคโนโลยีเก่ากับการใช้งานใหม่ได้อย่างลงตัวบางคันยังคงสามารถเคลื่อนที่ได้และบางคันก็ได้รับการปรับแต่งเพื่อใช้งานในกิจกรรมต่างๆเช่นงานแสดงทางทหารหรือภาพยนตร์ หากคุณกำลังมองหารถถังที่ไม่ใช่แค่การยิงหนักหรือเกราะหนาแต่เป็นรถถังที่คล่องตัวรวดเร็วและถูกสร้างขึ้นมาอย่างชันฉลาดซาเบรคือตัวเลือกที่น่าสนใจมากทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์และวิศวกรรมในอนาคตซาเบรอาจจะไม่กลับมาในรูปแบบเดิมอีกแต่แนวคิดของมันยังคงอยู่ในยานเกราะลาดตระเวนรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังถูกพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในอังกฤษหรือประเทศอื่นๆทั่วโลกซาเบรได้ทิ้งร่องรอยทางประวัติศาสตร์ไว้ในหน้าประวัติของกองทัพอังกฤษอย่างมั่นคงขอบคุณที่รับชมคลิปจากช่องออตโตบริวหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวของรถถังและยานเกราะจากทั่วโลกเราจะกลับมาพร้อมเรื่องราวใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วพบกันในคลิปหน้าขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นอื่นเช่น500คำหรือแบบมีหัวข้อแค่บอกมาได้เลยครับ